ครับ บ่ได้ เอาเลย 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 บ่เอา บ่เอา เจ้าเอาเลย เออ เอาเลย เอาเลย เจ้าเอาเลย เออ มาเอาคัด เอาปลานำผมอีก ปลาน้อย ผมบ่เอาเด้อ ปลาน้อย เด้อ เดี๋ยวมาคัด เดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยว ไป มื้อนี้คุ้มแล้วเจ้านี่ ดีกว่าไปหายกยอเบิดมื้อเบิดค่ำ เออ ไปเก็บ เก็บ ไปเก็บดู พู้นน่ะ โอ้ ขาวลากก็น่าเอาปลา ปลา พู้นน่ะ พุ้น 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 โอ้ สูบน้ำขึ้นมาแล้ว โอ้ น้าดีหลายน้าเอ้ยเนี่ย เสียดายอยู่ต้นมัน เอาไปตากแดดนะ เฮ็ดปลาแดกปลาร้าบ่ เฮ็ดหยัง โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่ง ขาวลากนี่ เอาไป โอ้ ดีมากนะ ดีมากนะ โอ้ เสียดายหลายอย่าง มันตายแดดถิ่มนะน้าเนาะ เหม็นนะน้าเนาะ เสียดายมันแล้วก็ถิ่มพร้อมมันนะ สำคัญ พุ้น พุ้น ป๊าด ติโทนะ เอาเร็ว เร็ว เร็ว เก็บ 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 เนี่ย โอ้ย ต้องเห็นคุณค่าเอาหน้าเนี่ย ดีหลายเจ้ามาเนี่ย เฮาไปยกยอนี่ เฮาได้ทีละตัว เฮาก็เอาหมดน่ะ นี่บ่ได้ยกแหม เก็บเอาซื่อเนี่ย เออ พุ้นเอาขาวลากพี่น้องเอ้ยนี่ สะออนปลาเนี่ย โอ้ย บ่ได้เอากระแตงมาตรง ยายบูดแม่นบ่ เมียตะเคียนน่ะ แต่ก่อนปีนั้นสร้างซี่ละ เอากระแตงมาตรงคัดอยู่นี่ โอ้ นะครับ เนี่ย โอ้ เก็บ เก็บ โอ้ หลายแท้ตัวนี้ พี่เมีย ปลาทั้งนั้นเลยครับนี่ ตาย ตาย มันขึ้นมานำท่อนะนะเนาะ เนี่ย ขึ้นมานำท่อครับเนี่ยพี่น้องนะ โอ้ย ครับผม ตาย พุ้นน่ะ ป๊าดที่โทหน้า หน้าไปฮอดใส่ปลาฮอดหั่นเนี่ย โอ้ ฮะ โอ้ มันหลอดน้อย มันหลอดน้อยครับเนี่ย พุ้นหน้า หน้ามาพี่เด้อ เอาหมดเด้อเจ้าเด้อ เด้อ ห้ามปล่อยเด็ดขาดเลยพี่ พี่ พี่ มันขึ้นมานำไฮ่นะ ไอ้นำท่อพี่น้องนี่ โอ้ เข้าไปหากันยกยอมันจะได้ทีละโต เฮาเก็บเอาซื่อๆเนี่ย เอาให้เบิด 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 คันมันหลาย ฝากพี่ฝากน้อง ได้คนละหมกคนละแกงก็ยังดีได้อนะ เห็นบ่จะว่า คันมันหลาย เฮากินได้เบิดเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเฮาครับนี่ ขาวลากนี่ เพี้ย โอ้ มีแต่ปลาพี่น้อง มีแต่ปลา พี่แม่ โอ้ ตาย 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 ผู้ใดว่าบ่มีปลาเนี่ย เฮ้ย บ่หันคือ มันบ่มีปลาเด้อ บ่หันน่ะ ผมสูบอ่ะ เห็นหน้าปังอ่ะ นี่เห็นไม้ใส่น่ะ แพ้ไว้ใช่เหรอ มันเป็นฤดูอันออกไข่มันเนาะ เพราะว่าน้ำไหลน้ำซี้นะครับ พอมีน้ำเนี่ยมันก็ออกไข่ครับ แพร่กันเนี่ย เนี่ยปลาขาวสร้อยครับเนี่ย เนี่ยปลาขาวสร้อย โอ้ หลายๆ ครับนี่ เนี่ยปลากระแยงเนาะ ปลากระแยงไข่ตัวหนึ่งนี่ เวลาน้ำไหลเนี่ยมันออกไข่ได้ปลากระแยงเนี่ย นี่ครับเนี่ย เนี่ยพี่น้อง โอ้ เอาครับ ใจเย็น เก็บไป บ่ต้องไปเก็บข้างล่างดอก เอา เจ้าผมว่าเอา ให้มันแผ่ข้างล่างเอา ฮะ ดี เออ แล้วแต่ เอา คันมันน่ะ แล้วแต่เด้อ เออ เอา แล้วแต่ แล้วแต่ หอยจูบบ่ โอ้ ถุงละ 20 แล้วน่ะ เจ้าเฮ็ดถุงขายบ่เนี่ย โอ้ ดีมากนะ ถุง 20 บาทเนี่ย ญาติกันซื้อเด้อ ซุมื้อนี้ บ้านผมบ่พอขายเด้อเนี่ย สั่งกันพุ้นเด้อ หอยจูบน่ะ หอยขมน่ะ แต่ว่าปลานี่ เอาเนี่ยนะ ไปนั่นน่ะ ไป เฮ็ดแล้วบ่ค่ำดอกนี่ เข้าบ้านเด้อ พอแล้ว เอาไปเฮ็ดปลาล้างใส่ถุง ถุง 20 บาทก็ได้เนี่ย หรือถุง 10 บาทก็แล้วแต่ ไปหมก แกงใส่หน่อไม้ส้ม แม่นบ่เจ้าว่า ใส่เกลือคลุกตากแดดก็ได้ โอ้ ผู้ใดว่ากินปลาเบื่อนี่ ผมว่าบ่เบื่อเด้เนี่ย ปลาขาวเนี่ย เอ้า ตากแดดเสร็จแล้วมาทอดหรือมาปิ้งเนี่ย โอ้ แซ่บแท้ ปลาธรรมชาตินะ เอาเก็บ เก็บ ใจเย็น อย่าไปจ่ม เอาไปหายกยอมันจะได้ อันนี้จ่มว่ามันหลายโพดติ เก็บบ่ไหวติ ติ เอาเก็บ เก็บ เก็บให้เบิด เก็บให้เบิด ครับ เก็บเบิดเนี่ย เก็บแล้วเข้าบ้านแล้ว มื้ออื่นออกมาเก็บหลุมข้างล่าง เออ บ่แห้งดอกมื้อนี้ ฝนดูอยู่เทปอีกนี่ว่าฝนเนี่ย ไปเบิ่งท่อแล้ว น้ำมัน เอาไอ้ท่อมันหัก ท่อมันหักลงน่ะ ท่อนหนึ่ง ก็เลยเบิ่งทรงว่าน้ำมันเต็มท่อ แต่ว่าน้ำก็ไหลจอกๆ บ่แม่น เออ ท่อมันเพิ่นฝังไว้สูง เห็นบ่น่ะ ข้อเสียของการฝังท่อไว้สูงอะ เออ แต่ว่าเวลาฝังท่อก็ต้องเบิ่งทางพุ้นนำ ทางไอ้ฝายอะ ทางพุ้นเนี่ย คันฝังต่ำหลายเขาก็ว่าเด้ น้ำลงมาพี้เบิดจังซี้นะ เห็นบ่ เนี่ยต้องตกลงกันนะครับ เนี่ยการฝังท่อนะครับ การฝังท่อ พุ้นน่ะ บ่ย้านดอก ฮอดมื้อนี้แล้วนี่ ยังไงฝนก็มา เห็นบ่ เอา เก็บ เก็บนะ เก็บ เก็บ ปลากระแยงก็มีเนี่ย ปลากระแยงขึ้นมา ตัวบักใหญ่ขึ้นมาเนี่ย พุ้นแหม เอา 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 เออ น่าดีหลายเนี่ย ไป เก็บให้เบิดเด้อ ดีมากเลยเนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย บักหลาย บักหลาย เอา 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 เฮ็ดได๋นะ เฮ็ดคลุกเกลือตากแดด หรือว่าเฮ็ดคลุกเกลือเฮ็ดปลาร้าเนี่ย ติ เออ เอาปลา ปลา นี่ปลาธรรมชาติเนาะ เฮ็ดใดก็แซ่บครับ เอาอีกหน่อยเดียว ติ เออ ดีมาก ดีมากนาย ช่วงนี้มีไผมีปลาก็เรียกแล้วตอนเนี้ย แม่นบ่ฮะ มีไผมีครับ เนี่ยมันต้องพุ้นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพุ้นน่ะ เออ นะครับ มีทุกผู้ทุกคนนะครับ ตอนนี้บ่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ ไป เฮ็ดปลาร้า ปลาร้าซื้อเพิ่น ปลาร้าขวดมันก็ โอ้ย บ่แซ่บคือปลาร้าเฮาเฮ็ดเองดอกนะครับ เฮาเฮ็ดเองนี่เฮารู้เด้ ปลาแนวใดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด สะอาดปลอดภัย เนี่ย เอา อาหารคู่กับคนอีสานครับ ปลาร้านี่ขาดบ่ได้ เนี่ย เอา พุ้น เอา มีเบิดลงมาค่อยๆ เก็บ ใจเย็น เอา แล้วก็ลงไปเก็บหอยเด้อ ข้างล่างก็จบมันด้วยเข้าบ้าน มื้อนี้ได้มานอนนาเฝ้าเครื่องดึงน้ำในมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย คิดว่าน้ำไหลท่อ คิดในใจมื้อเช้านี่ ห้วย ได้ดึงน้ำแท้ๆ บัดมาเบิ่งตัวนี้แล้วน้ำไหลจ้องๆ อ่ะ มื้อเช้านี่สมคือแท้มื้อเช้านี่ฮะ หลอกเฮาแหม โอ้ย ท่อแหม น้ำ นี่ล่ะ การบริหารจัดการน้ำผิดพลาดอ่ะ บ่มีน้ำเฮ็ดนาปี ไปปล่อยเล่น ไปปล่อยน้ำเล่นกันหลายอ่ะ เออ ปล่อยน้ำเล่นกันหลายพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนี่ย อย่าจื่อที่ไหน อย่าจื่อ แม่นบ่ บ่มีน้ำเฮ็ดนา เฮ็ดนาปีอ่ะ จริงๆ แล้วน้ำเฮ็ดนาปีมันต้องมีเด้ เออ เนี่ย เขาก็ต้องแล้วแต่ชุมชน เขื่อนก็ได้ แม่นว่าคณะกรรมการน้ำมาขอน้ำ ขอน้ำ เอ้า แล้วแต่พวกเจ้าเด้อ คันน้ำมันเหลือหน่อย ถ้าสิให้มาปล่อย อย่าว่ากันนี่ เห็นบ่เนี่ย เพิ่นนะครับ เพิ่นมาปล่อยน้ำมาให้เฮ็ดนาเลยนี่นะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำเขื่อนจุฬาภรณ์ตอนนี้เหลือประมาณ 60 ล้านลูกบาศก์เมตรนะ หรือประมาณ 39 เปอร์เซ็นต์นะฮะ นะครับ ของความจุ เห็นบ่ครับนี่ เขื่อนเขาก็เลยงดปล่อยน้ำมาให้พี่น้องเฮาเฮ็ดนา รอฝนตกก่อนซั่น ห้วย รอฝนสิตกเดือนใด กรกฎา พี่น้องเฮาก็ว่ามันหล้าโพด ถ้ามันหล้าโพดครับ บางส่วนก็พอมีน้ำก็ขอดน้ำ บางส่วนบ่มีน้ำก็เฮ็ดหว่านแห้ง ถ้าอันนี้ของผมมันพอกระเทินนะ ตอนดอก เอ้า ดึงก็ดึง ได้บ่ได้ค่อยว่าอีกทีนึง เดี๋ยวรอพี่น้องเฮาอยู่ไอ้ผม มันดึงนั่น ดึงน้ำมานะครับ เออ ดึงน้ำมา เฮาจะได้อาศัยน้ำนำเพิ่นนำเนาะ แล้วค่อยว่ากัน ถ้า นั่น โอ้ พี่น้องเอ้ย คัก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  บ่ได้เก็บปลาในหนองเด้เนี่ย มาเก็บปลาในนาเนี่ย ขึ้นมานำท่อครับเนี่ย พุ้น โอ้ คักคัก